สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า High Grade นะครับ จากซีรีส์กันดั้ม Requiem for Vengeance นะ ตัวนี้ซีรีส์นี้ฉายอยู่ในกันดั้มฉายอยู่ใน Netflix นะครับ เพื่อนๆสามารถหาดูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ High Grade 1:144 นะครับ MS-06F ZAKU II F Type นะครับSolari นะครับก็เป็นชื่อของคนขับนะผู้กองหมาป่าสีแดงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชื่อของหน่วยนี้นะครับ หน่วยหมาป่าสีแดง ตัวนี้นะครับเป็น Mass Product ด้วยนะตัวเฉพาะนะครับ เครื่องเฉพาะของ Solari นะผู้กอง อันนี้ก็เป็นภาพข้างกล่อง นะตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ข้างในประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ อันนี้ผมแกะถุงไว้เสร็จละ เนาะอันนี้ใบประกอบนะครับ ใบประกอบ ตัวซากุเนี่ยจะมีแผงอยู่ทั้งหมด 7 แผงนะครับ ไม่มาไม่มาข้างหลังก็จะเป็น ตัว action ต่างๆนะครับ แล้วก็จุดติดสติกเกอร์นะครับผมอันนี้ แล้วก็ในนี้เขาจะมีใบแก้ไขชิ้นส่วนด้วยนะครับ วิธีการประกอบชิ้นส่วนอันนี้เป็นส่วนแก้ไข นะ ดูใบประกอบดีๆนะครับผมทีนี้เรามาดูกันทีละแผง อันนี้แผงแรกเลยนะครับ แผงแรกเนี่ย แผงเอาหาชื่อแผงไม่เจอ แผง C1 โอเค C1 C1 เป็นโครงใน เป็นเกาะนอกสิเกาะนอกด้วยโครงในด้วยนะครับ เป็นแผงสี dark gray นะโอ้โหเส้นค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ด้านหลังโอ้โหด้านหลังโล่นี่สวยมากนะครับ ใครที่ชอบแบบทำ detail นะ ผมว่า น่าจะสนุกนะตัวนี้ขวานนะครับ ค่อนข้างขวานยังดูมี detail เลยอ่ะดูเดี๋ยว เพื่อนดูขวานอ่ะโอ้โห detail เหนือกว่าซากุเยอะเลยนะครับแผงต่อมานะครับ เป็นแผงสีเทานะเป็น light gray อันนี้ C2 C3 C2 C2 ก็เป็นส่วนขาวนะครับผมหน้าอกด้วย แผงสีน้ำตาลนะครับ อันนี้แผง B1 นะก็แผงเกาะสีน้ำตาล เป็นน้ำตาล brown นะครับ จะเรียกไงน้ำตาล เนาะน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลอ่อนตีอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะสับสนกันเนาะระหว่างน้ำตาลมีหลายเฉดนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลอ่อน นะยังไม่ถึงทรายนะครับ แต่ก็เป็นสีน้ำตาล ต่อมา D1 นะอันนี้ D1 อันนี้ D1 D1 ก็เป็นโครงในนะครับ dark gray นะครับออกสีน้ำเงินอาจออกสีเทาดำดำสีเทาน้ำเงินไม่ใช่เทาดำดำเทาน้ำเงิน แล้วก็อันนี้ D2 นะครับโครงในเหมือนกัน นะ นี่ นะครับผม ต่อมาครับอันนี้เป็นแผง B2 นะเกาะนอกสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผม มือเอย จะมีมือนะครับส่วนเท้าด้วยหน้าอก backpack นะครับผม อันนี้ตรงส่วนหัวซากุ นะอันนี้โห ดูดิ รายละเอียดหัวนี่แบบล่องเพียบเลยอ่ะโหใครที่ต่อดิบแล้วแบบตัดเส้นนะผมว่าน่าจะโอเคเลย นะแล้วก็แผงสุดท้ายเป็นแผง A1 นะครับแผงสีแดงโหโล่ ดูดิ มันแบบโอ้โห detail ยุบยับเลย น่าจะสนุกแล้วแหละ ผมว่าตัวนี้น่าจะต่อกันสนุกนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้1แผ่นนะครับเป็น real sticker ก็จะเป็นลวดลาย นะตรงนี้ อันนี้ตาลายทีม นะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นงานแผงทั้งหมดนะครับของเจ้าซากุ F2 ตัวนี้เดี๋ยวยังไงผมจะไปประกอบให้เสร็จนะเดี๋ยวเรามาค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไปประกอบกันเลยครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ High Grade MS-06F Zaku 2 นะครับ F Type นะเครื่องของผู้กองโซลารี่นะครับผม นี้นะครับก็เป็นตัวหุ่นที่เราประกอบเสร็จแล้ว ลองดู detail กันนะครับ ข้อดีของซีรีส์นี้นะครับเหมือนกับที่ผมได้รีวิวกันดั้มไปแล้วนะก็คือซีรีส์นี้ครับ detail ของการออกแบบรายละเอียดตามชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับร่องต่างๆ ทำมาได้ดีมากนะผมบอกเลยเนี่ย ตรงหัวไหล่การแยกสีอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่โดยรวมเนี่ยนะก็ค่อนข้างโอเคมากนะครับอันนี้ช่วงขา เดี๋ยวเราค่อยมาดูรูปแบบการออกแบบกันนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวหุ่นก่อนนะครับก็เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับนอกจากตัวซากุ1ตัวเนี่ยที่เราจะได้นะครับเราจะได้อะไรอีกนะเราจะได้ปืนนะครับ1กระบอก ปืนกล นะครับซากุ machine gun 1กระบอกนะครับ แล้วก็มีขวานด้วยนะครับ ขวาน1อันนะครับขวานความร้อนแล้วก็จะมีมือมาให้ทั้งหมด2คู่นะครับมือหนึ่งก็จะเป็นมือแบบที่ใช้อยู่ที่ผมใส่อยู่ในหุ่นนะก็เป็นมือแบบใช้กำอาวุธนะครับแล้วก็มือซ้าย1อันนะครับที่เป็นแบบแบมือ นะครับแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งอันเนี่ยก็จะเป็นมือแบบใช้ ถือปืนนะครับผมอันนี้อีกหนึ่งอันอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เจ้าซากุตัวนี้มีนะครับอุปกรณ์อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนะแต่ตัวในซีรีส์เองนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยผู้กองโซลารี่เนี่ยค่อนข้างต่อสู้เก่งนะขับหุ่นเก่งมากต่อสู้เก่งบัญชาการเก่งนะครับอาวุธที่ใช้ก็เลยมีไม่เยอะเนาะก็จะมีแค่นี้จริงๆนะครับส่วนคนอื่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลูกน้องเนี่ยก็จะมีอาวุธที่คล้ายๆกันอาจจะมีเพิ่มเติมบ้างบางคนอาจจะเป็นหน่วยสนับสนุนเนี่ยก็จะมีปืนยิงระยะไกลนะครับผมแต่ในส่วนของตัวกล่องเนี้ยเราจะได้มาแค่นี้จริงๆนะครับอาวุธไม่เยอะนะแต่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วกัน detail ดีนะครับเรามาลองเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ว่าระหว่างเจ้าซากุ นะครับตัว F-Type กับซากุทรงปกตินะครับผม เราจะเห็นเลยว่า ซากุนะครับของ F-Type เนี่ยตัว F-Type เนี่ยครับของภาคนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า ซากุของไซส์ปกติ high grade อยู่ประมาณ2เซนเลยนะครับเกือบ2เซนสูงกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ล่ำกว่าด้วย มันล่ำกว่าแบบเห็นๆเลยนะถ้าเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆเปรียบเทียบกันดั้มเนี่ยนะ เทียบกับกันดั้มอ่ะดีไซน์ดีนะครับแต่มันผอมเนาะมันก็จะดู เหมือนคนแบบสุขภาพดีแล้วกันผอมๆนะครับส่วนเจ้าซากุเนี่ยจะเหมือนคนที่แบบไปออกกำลังกายมาหนักมาก ล่ำมากนะครับ น้องๆคิงคองอ่ะถ้าทำเปรียบเทียบนะก็คือคิงคองอ่ะมันแบบโอ้กล้ามใหญ่นะครับเหมือนกล้ามหน้าอกใหญ่ แขนล่ำนะครับดูโหหนาตันถ้าเทียบกับกันดั้มเนี่ยนะซากุก็ยังดูหนากว่านะครับแต่แปลกดีนะครับ ภาคเนี้ยเขาทำแขนมายาวทั้งคู่เลย ถ้ากันดั้มเนี่ยเกือบถึงเข่านะครับซากุเนี่ยก็อีกนิดนึงก็ถึงเข่านะถ้าเปรียบเทียบระยะเนี่ย อีกนิดนึงก็ถึงเข่าละนะครับก็จัดว่า ออกแบบแขนมาให้ได้ยาวดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อให้มันใกล้เคียงกันมากกว่านะในความรู้สึกผมมัน เมื่อกันดั้มมันแขนยาวแล้วอ่ะซากุก็เลยแขนยาวด้วยนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกไงถ้าเราอิงตามซีรีส์เนาะก็อาจจะเป็นรูปแบบการออกแบบนะครับแล้วก็การสร้าง เครื่องจักร ในตัวซีรีส์เป็นแบบนี้ละกันนะครับผมเน้นหุ่นแขนยาว นะก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ นะอันนี้ก็เป็นส่วนโล่นะครับสองข้าง ทีนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อนะครับไปกันต่อที่เดี๋ยวมาดูอาวุธกันก่อนนะเปรียบเทียบอาวุธกันอันนี้ปืนซากุแบบธรรมดานะครับ อันนี้เป็นของเรียวเกตนะกับอันเนี้ยที่เป็นปืนซากุของ ภาคนี้นะครับเราจะเห็นว่า Detail ปืนของภาคนี้สวยกว่านะผมบอกเลยผมยอมรับเลยไม่ว่าจะเป็นตัวตลับลูกปืน machine เนี่ยก็ค่อนข้างมี detail นะ ตัวปืนก็ดูสวยดีนะครับอันนี้ตัวปืนทีนี้ขวาน ขวานเนี่ยอันนี้ของเรียวเกตเนี่ยเล็กไปเลยพอเทียบกับ ขวานของเจ้าซากุตัวนี้นะครับใหญ่ด้วยแล้วก็ detail ขวานสวยด้วยนะครับเนี่ยเราจะเห็นแบบลวดลายนะครับต่างๆเนี่ยโอ้ค่อนข้างมีร่องมีอะไร ทำสีนะครับผมบอกเลยหุ่นภาคนี้ทั้งทำสีไม่ทำสีก็ได้ไม่ทำสีก็ได้นะครับอาจจะทำ weathering เนี่ยผมว่าตัวนี้สนุกแน่นอนผมบอกเพื่อนๆเลยว่าตัวนี้ทำสนุกเลยแหละทั้ง weathering ทั้งทำสีใหม่ทั้งอะไร detail มันเยอะครับเราสามารถทำอะไรได้เยอะมากนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอุปกรณ์แล้วก็เรื่องของดีไซน์ นะทีนี้เรามาดูจุดขยับกันละ ในเรื่องการประกอบก่อนมาเรื่องการประกอบซากุตัวนี้ประกอบไม่ยากเขาเรียกประกอบง่ายนะง่ายพอๆกับกันดั้มแหละรายละเอียด detail ของเขาเรียกรูปแบบการประกอบเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับค่อนข้างลงตัวในการประกอบเลยใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ประกอบได้นะครับแต่ทีนี้จะมี บางคนอาจจะสงสัยเนาะแผ่นกระดาษใบนี้นะครับใครที่ได้ซากุไปเนี่ยจะได้แผ่นกระดาษสีขาวใบนี้ไปด้วยนะครับอันเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับบอกก่อนตอนแรกอ่ะผมยังไม่ได้แปลผมยังไม่ได้ประกอบอ่ะผมคิดว่าเอ้ย มันคงมีปัญหาเรื่องการประกอบนะเขาถึงให้อันนี้มาแต่เอาจริงๆอ่ะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยเนื่องจากนะครับใบประกอบอ่ะ ในใบประกอบอ่ะครับมันเป็นรูปเดียวกันเลย ตอนแรกก็งงๆนะครับ แต่พอประกอบเสร็จอ๋อเข้าใจละ นี่มันเป็นรูปเดียวกันนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกละ นะเนี่ยมันจะอยู่ขั้นตอนตรงนี้เลย นะเนี่ยเพื่อนๆดูมันจะอันเดียวกันนะครับ ประเด็นก็คือเนื่องจากรูปอะครับ รูปตัวเนี้ย Bandai ทำรูปมาผิดนะ เขาดันมีท่อ มีเต้าเสียบตรงเนี้ยนะครับ3เต้า3ก้านนะแต่จริงๆอะนะครับในชิ้นงานจริงจะมีแค่2อัน ไม่มีตรงกลางนะครับผมเพราะฉะนั้น เพื่อนๆคนไหนที่กำลังประกอบหรือสงสัยไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับประกอบไปได้เลยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมเขาก็เลยใส่ใบเนี้ยมาเพื่อต่อแก้ไขแล้วกันเพราะว่าเหมือนว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนทำใบประกอบแล้วอ่ะเขาไม่ได้แก้ไขตรงนั้นมานะครับเขาก็เลยมาตามแก้ทีหลังเนาะอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการประกอบอะไรมากนะครับทุกอย่างประกอบได้ตามปกติเลยนะทีนี้เรามาดู detail กันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ดูจุดขยับกันนะเริ่มจากหัวก่อนนะครับหัวเนี่ย ก็สามารถหมุน ยกขึ้นนะครับ หมุนได้ 360 องศาเลยด้วยนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตานะครับ mono eye เนี่ยสามารถหมุนได้นะ เพียงแต่เวลาจะหมุนนะครับ เพื่อนๆต้องเอาหัวออกมาก่อน แล้วด้านล่างเนี่ยมันจะมีนะครับ มีตัวสลักให้เราสามารถหมุนได้นะ ตรงนี้ เวลาเราจะหมุนเนี่ยครับ เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ tweezer เนาะใช้ที่คีบเนี่ยครับ ค่อยๆดึงไปซ้ายขวาอย่างเงี้ย ตาก็จะหมุนเปลี่ยนทิศได้นะครับ อย่างเงี้ย นะไปสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น รูปแบบการหมุน นะเอาปรับมาตรงกลางก่อน โอเค อันนี้ก็เป็นการหมุนนะครับผมแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ด้วย <laughs> นะตาก็เลยดำๆนิดนึง นะครับผมทีนี้ในส่วนหน้าอกนะครับผมหน้าอกเนี่ย เขา ออกแบบมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบซากุตัวนี้อาจจะขยับตรงส่วนหน้าอกได้น้อยนะ เพราะว่าถ้าผมยกแขนข้างนี้ขึ้นก่อน เนี่ยเราจะเห็นว่ามันโยกมาได้แค่นี้ แค่นี้เองนะครับ ถ้าดึงขึ้นมานิดนึง มันก็จะโยกได้อีกนิดนึงก็จะได้แค่ประมาณนี้นะ ก้มไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนหนึ่งติดตัวเกาะทั้งนั้นเลย นะ booster ก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากนะครับ ถ้าเทียบกับ real grade นะ ผมว่า booster ตัวนี้ก็เรียบๆดีนะครับ ท่อไม่ได้มีปัญหาเรื่องติดกับ ขัดขวางการ ขยับอะไรนะครับผม ส่วนการโยกไปซ้ายไปขวาเนี่ยก็ได้ประมาณนี้ นะครับผมอาจจะไม่เยอะนะ แต่ก็เพียงพอละกัน เพียงพอเพียงแต่เวลาจะขยับเนี่ย ผมแนะนำว่าเพื่อนๆดึงขึ้นมานิดนึง นะมันถึงจะติด เพราะว่าถ้าไม่ดึงขึ้นมาเปลี่ยนเป็นไม่ดึงนะครับ กดลงไปก่อน โอเคพอกดลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ดึงอะครับ มันจะติดเกาะติดที่กระโปรง นะครับ หมดเลย เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งขยับยากมากนะครับ ส่วนการหมุน หมุนซ้ายหมุนขวาจะหมุนได้แค่นี้ นะครับ มันหมุนได้แค่นี้เลย เพราะว่าติดกระโปรงหน้า นะอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับที่อาจจะดูน้อยไปนิดนึงสำหรับตัว ตรงส่วนของหน้าอกนะครับ ทีนี้ตรงส่วนแขนนะก็ยกได้แค่นี้นะครับสองข้างเลย ส่วนหนึ่งเขาออกแบบมาเนี่ยมันค่อนข้างตรงจุดขยับตรงนี้มันได้แค่นี้จริง ๆนะครับ จะไม่ได้ตั้งฉากขึ้นมาได้เยอะนะ มันไม่ได้ติดเกาะไม่ได้ติดโล่ไม่ได้ติดเกาะที่ตรงนี้นะครับ แต่มันติดตรงส่วนด้านในเลย นะที่แบบเขายกได้แค่นี้จริง ๆนะครับ เวลาดึงออกมาก็ได้พอๆกับกันดั้มนะครับ เวลาโยกมาข้างหน้า นะก็ได้ประมาณเดียวกันนะครับ ส่วนการหมุนก็เหมือนเดิมนะครับ ต้นแขนหมุนได้ 360 องศา แขนนะครับพับศอกได้เต็ม นะครับผมอันนี้ได้เต็ม ดีไซน์แขนนี่สวยมากเลยนะ เพื่อนๆต้องบอกเลยเนี่ย ทำสีสนุกแหละ ผมบอกเลย <laughs> นะทีนี้เรามาดูส่วนกระโปรงละ กระโปรงเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่สุด นะครับ เป็นข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมเจอเลย ก็คือปกติทั่วไปอะครับ เรา เขาเรียกไงผมเปรียบเทียบให้ดูปกติเนี่ยกระโปรงมันจะ ดึงขึ้นลงได้1อันเนาะเอาไปไหนเลย นะครับปกติเนี่ยต่อให้ไม่เป็นของ real grade นะเป็นของ high grade เนี่ยมันก็เราสามารถตัดแล้วก็พับขึ้นมาได้นะครับข้างใดข้างหนึ่งแต่พอเป็นเจ้าซากุตัวนี้นะครับผมมันจะไม่มีแกนกลาง คือมันมีนะครับแต่เพราะว่ามันถูกล็อกด้วยชิ้นตรงนี้ที่เป็นชิ้นเดียว นะทำให้มันไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ข้างเดียวนะครับมันจะต้องดึงขึ้นมาทั้งสองข้างและเวลาที่เพื่อนๆจะดึง นะต้องดันมาข้างหน้านิดนึงดึงออก จากตัวล็อกนะครับแล้วมันจะดึงขึ้นได้เยอะมาก มันจะเปิดกระโปรงขึ้นมาได้เลยแต่ถ้าเราไม่ดึงนะครับอันนี้กดกลับเข้าไปคืนนะถ้าเราไม่ดึงเนี่ยกระโปรงจะเปิดได้แค่ประมาณนี้ นะไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งตัวหนึ่งในตัวซากุนะครับส่วนกระโปรงด้านข้างนะครับก็ดึงออกมาได้ไม่เยอะนะพับขึ้นได้ไม่เยอะเพราะส่วนหนึ่งติดส่วนที่เป็นลำตัวบนนะครับมันก็เลยดึงได้ไม่เยอะ ก็ส่งผลนิดนึงนะครับถ้าเราดึงได้ไม่เยอะเนี่ยเราดึงขึ้นมาก่อนมันจะส่งผลให้การแยกขาของซากุนะครับตัวนี้ทำได้แค่นี้ มันจะไม่ได้แยกได้แบบขึ้นไปสุดนะครับผมนี่มันจะได้แค่ประมาณนี้แหละเพราะว่าสุดท้ายจะติดกระโปรงทั้งคู่ละนะก็ประมาณนี้เพียงพอต่อการขยับแล้วนะครับต้องบอกก่อนเวลาเราจัดท่าหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหัวเข่านะครับ รอบเนี้ยเขาออกแบบท่อชุดนี้มาดีมากนะความรู้สึกผม ปกติเนี่ยท่อตรงขาเนี่ยครับมันจะเป็นท่อเส้นเดียว นะซากุทั่วไปเนี่ยครับมันจะเป็นท่อเส้นเดียวแบบเนี้ย นะแต่พอตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นข้อ2ป้อม นะท่อตรงนี้จะมี2ข้อนะครับบนกับล่างแล้วก็มีตัวเชื่อม ทำให้เวลาที่เราขยับเนี่ยครับ ขาพับได้เต็มแล้วท่อเนี่ยก็จะไม่ขัดขวางการขยับของขาด้วยไม่ต้องกลัวแบบสายพลังงานจะหลุดหรืออะไรมันจะแบบต่อเนี่ยต่อกันมาแบบนี้เลยนะครับทำให้เวลาที่เราขยับขาทำได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ในส่วนเท้านะครับก็โยกขึ้น โยกลงนะครับบิดซ้ายบิดขวาได้ประมาณนี้อันนี้ก็เพียงพอต่อการจัดท่าละแต่ต้องยอมรับนะครับว่าการจัดท่าของซากุตัวนี้อาจจะทำได้ ผมลองจัดท่าหลายๆท่าละมันไม่ค่อยสวยอ่ะ ท่าที่ดีที่สุดนะสำหรับการโชว์ซากุจริงๆสำหรับตัวเนี้ยอาจจะเป็นเนี่ยยืนอย่างนี้แหละครับ สำหรับผมนะแต่ถ้าจับท่าอื่นเนี่ยมันเหมือนแบบ ด้วยทรงอ่ะทรงหุ่นมันดูคิงคอง นะครับมันดูคิงคองดีมันก็เลยแบบทำให้เราจัดท่าบางอย่างเนี่ยค่อนข้างแบบจัดแล้วมันดูแบบไม่ค่อยสมส่วนเดี๋ยวอาจจะต้อง ผมอาจจะต้องไปลองจัดท่าเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นในการถ่ายรูปแล้วกันนะครับอันนี้ มุมด้านหลังนะครับกระโปรงเนาะอันนี้ข้อพับก็อันนี้ก็เป็นจุดขยับทั้งหมดนะครับแล้วก็จุดบอดของการขยับด้วยนะครับที่มีกับซากุตัวนี้ นะอันนี้ก็เป็น ดีไซน์ทั้งหมดรูปแบบทั้งหมดการขยับทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ ผมสรุปมาให้เพื่อนๆดูในการรีวิวให้ดูเลยนะครับว่าจุดขยับเป็นยังไงนะทีนี้หัวข้อสุดท้ายละเรามาคุยกันเรื่องของราคา นะครับเจ้าซากุ F Type ตัวนี้นะครับเครื่องโซลารี่ราคานะครับเปิดมาที่ 1,900 เยนนะถือว่าไม่แพงนะครับราคาเท่ากับกันดั้มเลย นะต้องยอมรับเลยว่าราคาไม่สูงนะครับถ้าเทียบกับ gunpla รุ่นใหม่ๆนะครับตัวนี้อาจจะถือว่าถูกด้วยซ้ำราคาขายในไทยนะครับก็ผมไม่พูดถึง pre-order นะผมพูดราคาขายปกติเลยละกันนะครับราคาขายปกติตอนนี้ถ้าไม่มีภาวะเรื่องของสินค้าขาดตลาดนะครับไม่มีการ resale เนี่ยซากุตัวนี้จะขายกันอยู่ประมาณสัก650ถึง690 บาท นะขึ้นอยู่แต่ละที่ขายนะครับแต่ราคาก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะส่วน ราคา resale ตอนนี้เท่าที่ผมเห็น มันก็ไปเกิน800ละ800-900 บาทนะครับเพราะว่าแน่นอนวันที่เราอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ตัวซากุตัวนี้วางขายวันแรกนะครับแล้วหลายๆร้านหลายๆที่นะครับ พบว่าสินค้า no stock เรียบร้อยเลยนะครับ สินค้าหมดสต็อกกันขายกันแป๊บเดียวเกลี้ยงนะครับคนวิ่งซื้อกันใหญ่เลยกันดั้มเบสนี่รู้สึก2ชั่วโมงนะครับสินค้าหมดเกลี้ยง นะครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องราคานะ ใครที่รอได้นะครับผมแนะนำให้รอนะใครรอไม่ได้ก็ถ้ารู้สึกว่าราคา resale สู้ได้นะครับเพื่อนๆก็ซื้อเลยละกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เรามารีวิวเจ้า High Grade ซากุนะครับ ซากุ 2F Type เครื่องของผู้กองโซลารี่นะครับผม ในส่วนของซากุนะผมบอกก่อน ในหนังในซีรีส์นะครับในซีรีส์เนี่ยมันจะมีเครื่องซากุอยู่ทั้งหมดเนี่ย6เครื่อง มี6เครื่องนะครับแบ่งออกเป็นตอนที่เปิดตัวตอนแรกเนี่ยจะมีเครื่องของโซลารี่เป็นเครื่องหัวหน้าแล้วก็มีลูกน้องอยู่อีก3เครื่องนะครับก็จะรวมกันเป็น4เครื่องบวกกับอีก2เครื่องนะครับที่ ปรากฏตัวในตอนที่4 3กับ4เนาะก็จะเป็นเครื่องที่สร้างจากซากนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเหมือน spoil นะแต่เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับก็จะเป็นทั้งหมดจะมีซากุอยู่6เครื่องนะครับ ประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือซากุทั้ง5เครื่องที่เหลืออยู่จะเป็นสินค้าพรีเมียม Bandai นะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจแล้วหากดกันละกันเพราะว่ามันอาจจะค่อนข้างกดยากนิดนึงนะช่วงนี้แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่สต็อกมาให้เรากดเยอะแค่ไหนนะแต่ก็นะอันนั้นก็ไปสู้กันเองนะครับในเรื่องของราคาส่วนตัวอื่นนะครับแน่นอนมีถามกันมาเยอะแหละนะแม้แต่ในคอมเมนต์ของกันดั้มก็ถามมาว่า กรุ๊ปนะครับ มีกรุ๊ปมีซากุแท้งมีจิมนะครับ3เครื่องนี้ในอนาคตจะมีทำขายไหมเอาจริงๆอ่ะผมอยากให้มีนะผมว่า กรุ๊ปอ่ะสวย นะเพราะว่ากรุ๊ปอ่ะแทบจะเอาดีไซน์กรุ๊ปของ08ทีมมาเลยอ่ะนะครับกรุ๊ป custom เพราะฉะนั้น ดีไซน์ที่อยู่ในหนังอ่ะมันจะดูดิบขึ้นแล้วก็ดูแบบ หนักแน่นมากขึ้นด้วยซ้ำค่อนข้างสวยเลยแหละแต่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นในอนาคตส่วนจิมส่วนกันแท้ง ซากุแท้งก็รอว่ากันไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องอนาคตนะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เรามารีวิวเจ้าซากุตัวนี้นะครับน่าจะครบถ้วนหมดแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนมีอะไรสงสัยนะครับสามารถสอบถามเราในคอมเมนต์ได้เลย นะพูดคุยกันนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio เรานะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆดีๆน่าสนใจเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปรีวิวตัวถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ